สามราศีโชคมีเข้ามารัวๆ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด คือราศีอะไร ใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ สามราศีดวงดีมีโชคคือ ราศีพฤษภโชคพอมีเข้ามาบ้าง และช่วงนี้มีความคิดอยากหารายได้เพิ่มมากมายไปหมด ราศีกันโชคมีมาบ้างเล็กน้อย และช่วงนี้คนรอบข้างให้ความเชื่อถือดี พูดอะไรให้ระวัง ราศีพิจิก โชคอาจมีเข้ามาในรูปแบบมรดก และช่วงนี้หยิบจับอะไรดูเป็นเงินเป็นทองไปหมด กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า